มี FC มานะคะทุกท่านทุกคน แอดก็เลยพี่ๆเขาก็เลยบอกว่าให้มาหาลุงนะคะ อยู่ที่ด้านล่างนะคะกำลังทำบ้านให้ยูทูบเบอร์นะคะ รถกระบะสีดำ
กลับบ้านบ้านจะอยู่ไหน กลับระยองอะนะ โอ้ไปที่เขาคุณแล้วครับอุดรครับ ครับผมเขาอุดรขอนแก่น แล้วก็ไปถึงโคราชนะเลี้ยวปักธงชัย
ต้องปัก Google ไปเหรอ
FC ขอชมหน้าลุงนะ
ต้องปัก Google ไป
ตัวจริง รอปะ รอปะ แม่พูดดัง
<laughs> ไม่ได้ยิน คุณแม่เสียงเพียงเท่านี้
รอครับผมรอดูผมก็ได้
โอ้
โห
ครับ
อันนี้ครับ
โอ้
โอ้
อันนี้โอ้
อันนี้ สตอรี่อะไรจะเอียง
นี่ดีครับนี่ดี
นั่น
เอาเมย์ไม่ได้ไปไหนบอก
ไปกับป้า
ครับ
ครับผม
แอดชัยจะถามทาง
ครับ
ระยองคนบ้านเดียวกันเลย
คนระยอง
ไปเส้นไหน
เฮ้ย มาถามหา
ไปออกศรีธาตุกุมภาวาจะใกล้ครับ
ชัยเลย
ไม่ใช่การอะไรทาง มาหาเสียคนหลายทีแล้วนะ
โอ้เรียกเสียเลย ไม่ใช่เสียนะแม่นะ ลุงยังมีหนี้เยอะ
ตั้งแต่ไปแสดงที่เต่างอยอ่ะ มาก็ผิด
ครับ
กลับก็ผิด มาไม่เจอนะ หลงอีกมาตั้งแต่ตี 4ที่บ้านอ่ะ
ครับ
หลงมา
แต่เราแอดชัยไปนะ อยากจะติดต่อจังเลยว่ามาทางไหนจะได้มาด้วย
อ๋อ หลักๆผมจะวิ่งสองเส้นครับ มีสระบุรีกับเส้น กบิน ปักธงชัย
มาทางปลวกแดงปะ
ครับทางปลวกแดงครับ แต่ผมกลับ5 ปีกลับครั้งหนึ่ง
โอ้
3 ปี
เดี๋ยวเดือนเมื่อกี้จะกลับอยู่
เมื่อกี้
โอ้อันนั้นครบ5 ปีแล้ว
2 ปี2 ปี
อะไรไม่อะไรอยู่กกอกแล้ว
ครับ
ก็อยู่ว่าทำไมมาไว ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ คุณแม่เพิ่งก็จะกลับระยองนะคะ ก็เลย ได้มาเจอลุงพลนะคะครั้งแรกนะคะ
ขอบพระคุณนะครับที่มาเยี่ยมนะครับ
ผมขอบคุณครับ
ยอง
นิกกี้นิกกี้
เป็น FC นะครับมาจากระยอง
มาจากระยองค่ะ
มาตามหา
สวัสดีทุกท่านในคลิปนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ตอนนี้คือลุงพลเป็นสายปีนแล้วนะคะ
ยืนยังเซ
อัปเดตล่าสุดในช่วง 4-5 โมงเย็นของวันนี้นะคะสำหรับ
ดาราเกาหลี เอาเผื่อนี่ก็เป็นห้อยเนี่ย
นี่การติดตั้งแผ่น ซีเมนต์บอร์ดนะคะตอนนี้คือก็เสร็จแล้วนะคะ
หนามากเลยเนาะ
สวยมากๆค่ะ ก็เป็นแรงร่วมมือร่วมใจนะคะลุงพลและยูทูบเบอร์นะคะ เสร็จจริงๆค่ะ บ้านของพี่พิลา นี่ในส่วนของฐานนะคะ พื้นบ้านนะคะ และล่าสุดตอนนี้นะคะ
เจ้าเสียจักเมตรลุงจะวัดไปล่ะ
ก็ได้แหละ
ลุงพลก็ปีนนะคะ เพื่อที่จะเอาเหล็กขึ้นไปเชื่อมค่ะ
เข้าได้เป๊ะ
นี่ยังว่าห่วย
ใส่อย่างนี้บอก เรียบแบบนี้เหรอพี่ชิด
ครับ
ใช่นั่นแหละลุง
ใส่แบบไหน
ไอ้สองเอาแค่ชนหัวแค่ชน
เอาแค่ชนข้างล่างอ่ะ
หัวเสาเออนั่นแหละครับแค่นั้น
นี่เหรอ
นอนทั้งวันวันนี้
เอาเท่าไหร่ละวัดที่ไหน
สวยมา
เดี๋ยวนะ
พี่วัดขึ้นไปที่มุมมันเท่าไหร่น่ะ
ไปวัดพี่ใช่คุณเจ้าไปวัด
ไม่ได้เห็นสวยเลย
ประมาณนี้เหรอ
หรือจะเอาระดับน้ำมาใส่เอาระดับน้ำมาใส่
ร้อนนะสิ ร้อนนะสิ
ขึ้นมาขึ้นมาตรงกลางนี่
ร้อนไหม
นี่ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้
พี่เอ
ขึ้นไปหาลุงอ่ะ
ของง่าย
สวัสดีครับ
แล้วมาหาแอดใช่หรือว่าเพิ่นจำมนต์บ่ได้
เอา พี่อดิศรจะใส่ตรงไหนกันแน่น่ะ
ก็ขึ้น
เอาขึ้นเลี้ยงอดิศร
เอาขึ้นหัวเสาครับ เออ
นั่นละ
ลุงต่ำลงครับ
โอเค
ตรงนี้เนาะ
เออ
พี่เดสอนก็ขึ้นไปช่วยนะคะ
อีกครับอีกอีกอีกนะอีกครับ
อันนี้คือกำลังจะเชื่อมเหล็กทำปากเหล็กแล้ว
อีกหน่อยครับ ต่ำลงอีกลุงต่ำลงอีกครับ
น่าจะใช่
พี่อย่าดึงลังมากเอาไปออกนอก
ก็มีการวัด ระดับนะคะ
ดึงให้เลยดึง คนมันบีบเขา
บันไดอันนี้เครื่องไปดีดีภาษีพังเอาเองอยู่นี่แต่เมื่อจะบ่
อีกครับ
เฮ้ยอดิศรประคองไว้ถึงตรงรอยนะเออ
พังสิพัง
อะไรบอกอะไรนะ
ลุงลงอีกครับ
เออ
เฮ้ยว่าไงนะ
ภาษีพังเอาเองเนี่ย
โอ้ยพี่มนจะพังบ้านแอดชิดแล้ว
ไม่ใช่
อีกหน่อยครับ
ใช่
บ่พังจะเทื่อ
วัดให้เราเลย
ลุงครับ
สิย่างก็ย่างบ่ได้
เออเอาแล้ว
เขาจะบ่ได้
เราจะบริ
เอาซะบ่
ชิด ชิด
อีกครับ
พังเพื่อนเจ้าแล้ว
อันนั้นก็ไปยากตั้งกับบันไดเงื้อนข่อยเด้
เอาซะบ่เอาซะบ่
อีกหนึ่งเส้นครับ อีกครับ อีกครับโอ้เป็นเส้นตัวนี้เอาลงอีกครับ อีกครับ
โอ้ยยังไม่พออีก
นี่มื้อแรงสร้างบ้าน
ยังครับ พอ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 นี่แหละครับเป๊ะ
แอดใช่ว่างมื้อแรงให้เพิ่นย้ายให้
จะว่างอยู่บ่ไอ้ไส้
ฮะ
จะว่างอยู่บ่
ว่าอย่าง
มือแรง
เอาเหล้าเหรอก็จับก็ได้หรอกสองคันนึงก็มีเหล้าอ่ะ
มือแรงว่างบ่
แม่น แล้วเฮ็ดเพื่อ
เอาเฮ้ยเงยย่อย
เพื่อย่อยๆแล้วยางถึง
ประคองเราขึ้นก็ได้นะ
สุดยอด
แง
วัดบัดนี้วัดไว้พี่ทั้งพี่บัดนี้พี่
เต็มดาก
วัด
โอ้ย
ข้างลงมาข้างล่าง
เห็นกระดาษคน
วัดไหนวัดกุดเรือคำหรือวัดห้วยน้ำเที่ยง
เบียดอีกแล้วตีซะบ่
มาเอาขึ้นมา
โอ้มันวัดบ่ได้
บาท10 บาท
เอา
เจ้าก็กอดลงมาถึงพื้นตรงนะกอดลงมาแหม่
เราก็มา ก่ออีหยัง
เกาะขั้น
โอ้เขาบ่ได้ก่อเด้อเขาบ่เคยก่อจักเทียเด้อ
เกาะไปในพ้นแล้วตอนนี้นะ
โอ้ยเจ้าพวกลูกข่อย
นั่นน่ะเกาะ
เจ้าสิให้ข่อยเฮ็ดหยังเนี่ยวัดหยังวัดช่องไฟบ่
ข้างบนลงมา
บากลางบ่เออก็บอกแล้วคำบากลางอะนะ
แม่ เอาลงมาฮอดเอาลงมาฮอดพื้นเนี่ยเกาะหังท่านลงมา
เดี๋ยว
ที่วัดได้
เชื่อมฝั่งด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะต่อมาก็ด้านหลังค่ะ
แล้วก็ไปขีดข้างบนนู่นน่ะ เวลาหัน
ก็ยังคงทำงานไม่หยุดนะคะลุงพลในค่ำนี้นะคะ
ทำกลางบ่
วาง แทนที่สิก่อใส่เหลี่ยมเสาเนาะ
เป็นเรียนเสายังไงเนี่ย
ก่อใส่เหลี่ยมเสาบัดนี้เขาก็ไปขีดทั้งพุ่นไว้เพิ่น ก่ออ่างเทิงแล้วก็ดึงลงมาว่าพื้นนี่เท่าใดจักเซน แล้วมันก็สิซ้ำกัน เข้าใจบ่
บัว
เออจังสี่แหละครับผมจังสี่ละเออ
นั่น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 
จับ
47
247
247
ฮอดพื้นแม่นบ่
เออฮอดพื้น 247
โอเค เจ้าบอกปันค่อย ยืนหอดได้ไงเนี่ย โอ้ค่อยสูงค่อย70หัวก็สิค่อย
เอานี่เอานี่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 
บ่ทันอีกแล้วเพิ่นได้เสื่อมบ่
ฮะก็เกือบไปลูก
ยัง
ยัง แตกไว้ก่อน
247จำไว้จำไว้จำไว้ เขียนเลยเสาไว้247
กำลังขึ้นโครงนะครับ FC กำลังแต้ม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะช่วงค่ำ
ขึ้นโครงครับ
ขึ้นโครง
ที่จะเตรียม
แอดไหนลองทดสอบซิเห็นที่พี่เขายิงแล้วน่ะลองทดสอบซิว่ามันแน่นไหม
ทำผนังด้านข้าง พิชิตทดสอบแล้ว
ลองขย่มดีว่ามันได้เปล่า
ได้อยู่ แน่นแน่น
แน่นนะโอเค
ไม่มีเสียงแน่นอน
ไม่มีเสียงนะ
นอนหนึ่งคนก็ได้สองคนก็ดี
สี่คนได้เปล่า
สี่คนดีกว่า
โอ้
สี่คนดีกว่า
สี่คนดีกว่า
ต้องการแบบนี้ไหมนุ๊กนิก เดี๋ยวพี่จะออกแบบให้
ลุงนิก
จ้า
อยากพอดีอยากรู้ความลับอะไรเกี่ยวกับอดิศรไม่พอดีอดิศรหลุด
หลุด
อดิศรหลุดพอดีเมื่อกี้เขาไม่ได้เจตนาเขาหลุดเองนะไม่ได้บังคับด้วย
เรื่อง เรื่อง
เดี๋ยวจะเอาไว้ทำคลิปดีกว่าเลย ไม่บอกหรอกเราจะไม่ได้คลิปอะคลิปนี้ที่อดิศร
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว
คลิปนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่ากล้องถ่ายอยู่ตอนนี้
โอเคโอเค
เสร็จ
พี่ๆเขามีความลับค่ะทุกคน
เอาอดิศรเหรอคะเนี่ย
เอาหลังบ้านแล้ว
ได้เวลาเผาแล้ว
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ตัดมาพี่ชิดตัดมา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไม่ขีดยก